สวัสดีครับผม สวัสดีครับทุกคนที่เข้ามาดู เข้าผ่านผ่าน ผ่านตาชายตาหรือว่าผ่านมาจากที่ไหนสักที่ แล้วเข้ามาดูช่องสมพลคิมิโนโตะนะครับผม จะบอกว่าคนที่เข้ามาดูก็ไม่ต้องรำคาญผมนะครับ ผมเป็นคนที่สนุกสนานพูดเยอะมากๆนะครับผม ซึ่งก็แต่ว่าคนที่ผ่านไปผ่านมาก็สำหรับผู้ที่ผ่านไปผ่านมาก็ฝากกดกดกดติดตามไปด้วยนะครับผม <laughs> แล้วก็นะวันนี้ผมได้มากดแรงนะครับ แบบสุ่มทีมนะครับผม เราเริ่มกันเลยไหม เสียใจมากเลย เปิดไมค์ไม่ได้ อัดไปสองคลิป เปิดไมค์ปุ๊บเสียงหายแย่มากเลย ใครมีวิธีแก้ก็ฝากบอกด้วยนะครับผม คอมเมนต์ได้นะครับผมไปกิน ก็ให้โอกาสคนหน้าใหม่ด้วยนะครับผม <laughs> สวัสดีครับผม สวัสดีครับ เออซ้อมไว้ก่อนนะ ซ้อมไว้ก่อน ซ้อมคุยคนเดียว สมพลคิมิโนโตะอยู่อันดับที่หนึ่งเยี่ยมนะครับผม สมพลคิมิโนโตะอยู่อันดับที่หนึ่ง อันดับที่หนึ่ง nice
รุนแรง
เสียงพัดลมอาจจะดังไปหน่อยนะครับผม ขอโทษด้วย นี่มันไม่ได้ยินเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ไม่โดน
แต่ช่างมัน ช่างมันไม่ได้ยิน
มันไม่ ส่งของ
โอ้โห